สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปตทนะครับ แวะแวะนะครับ แวะแวะด่วนนะครับเดี๋ยวเราสอบถาม สอบถาม สอบถามหน่อยนะ สอบถามหน่อยนะ อ๋อ นี่นะครับ รถหกล้อนะครับ อ๋อกับข้าวมาแล้วนะครับเอาเช็ดเอาเช็ดกับข้าวมาแล้ว
กับข้าวมาแล้ว
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยจ่าเอ็มเด้อ
อืม
FC เด้อ FC
<laughs>
นุนนุนอะไรมูดูซอย
อ๋อ
เอากับอัน อันนี้เพียบว่าต้องไปซื้อมาอยู่เดี๋ยวนี้มันเข้าไปซื้อถุงมาแพ็คเอา
อ๋อครับ
เดี๋ยวไอ้ตามา
เอาจังไหนเอาจังไหน
ฮะกดเขียวอยู่
ว่าท่านได้เศร้าติปวดแขว
บัว
นี่ครับมากับข้าวนะครับจะ
เอาถอนหน่อยนะครับ
เดี๋ยวว่ามันไปกรุงเทพเนาะ โอ้
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ อันเมเด
อันนี้ไม่
เมเดเมเดมาแล้ว
เมเด
ครับผม
สวัสดีจ้า เอาข้าวมาส่งแล้วไอ้ใต้ตาม
คือไปใกล้แท้ก็ไปไกลๆพูดได้ไปยัง โอ้ย เขาจะแจ้งตำรวจจับพ่อจะเด้
โอ้ยขอยายพ่องตัวนั้น
เนี่ย อันนี้เป็นข้าวไก่นะครับ
มีส้มตำ
อ๋อส้มตำไก่ย่างเหรอ
วันนี้มีนึ่งเห็ดไก่ย่างส้มตำคุณลงมากินเลย
ปวดอยู่กิน
ไม่ไปด้วยเหรอคะ ไปเดี๋ยวก็ไปนี่
ครับสวัสดีครับ
มาเนี่ย
มาแต่ของน้ำครับ
เดี๋ยวไอ้ใต้ อยู่มาต่อยมานั่งบอ
เปิดมากครับ
นี่นะครับ
เอามีสองคนเอามาตัวเดียว
เขาเปลี่ยนเงิน
นี่เป็นข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับข้าวเหนียวไก่ย่าง โอ้
ไก่ย่างส้มตำปลาทอดทอดแมง
ปูสาดเลยป่ะ ปูสาดเลยป่ะครับเนี่ย
อันกินไป
ครับปูซานตรงนี้แล้วครับผม
อ่ะกินนี้ได้บ่ กินนี้ได้เนาะ
ถามลุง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 ไง
แม่ นี่แม่มาใจครับ
ลุงครับ เอาข้าวมาให้ครับข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง
ล่วงข้าวเหนียวส้มตำ
คอมเมนต์อยู่เมื่อเช้านี่เด้อ
ของน้ำกัน
แล้วเอามาถอยมามา
อันนี้ว่ารถหกล้อ
นั่นแหละรถหกล้อบรรทุกน้ำเขา
อ๋อ นี่นะครับ รถ
ไปยัง
ยังอยู่เอาพาไปดูหน่อยเมเดพาไปดูหน่อยครับเมเดออกแบบเหรอ ร้านเหรอ
โอ้เดี๋ยวนี้มันมีป้ายติดน้ำอยู่
นี่นะครับท้ายมือวานเลยป่ะนี่สุดเนี่ย หัวยังเปียกอยู่เลยนะ <laughs> นี่นะครับ รถหกล้อนะครับ น้ำหนึ่งหมื่นขวดนะครับ
หนึ่งหมื่นกว่านะครับ
มา standby รอตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ มารอตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
เพิ่นมาเพิ่นมาแต่ตีสอง
อ๋อ
มาหอดมาซ้อมเนี่ย
ตอนนี้เราก็รอทีมลีอานะครับ
รอทีมงานเรียอีกยี่สิบนาทีโทรตามแล้วทำอะไรครับทำอะไรครับ
นี่ครับป๋าจิม
สุดยอดนะครับบริใบเลขนะครับบริใบเลขเด้อ
ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับสถานการณ์ล่าสุด ที่ปตทนะครับ เมื่อกี้ก็มี FC นะครับ เอาข้าวมานี่ครับป๋าฟื้นนะครับ ซิ่งมากนะครับป๋าฟื้น
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวไม่เดได้เด้อคือบอกขอไม่เดไม่เดมันแบ่งให้ชิดบ้าง
เมเดก็ไม่แบ่งให้เลยอะ
ซื้อสามขวดแถมหนึ่ง
โอ้ยฟรีบ่ได้บ่
นี่ไง ถึงจะได้
ไม่ได้
ซื้อขวดเดียวไม่ได้ต้องซื้อสาม
ลงไปอะไรกันเนี่ยเขาลงไปอะไรกัน
สวัสดีค่ะ
ฮะอะไรเนี่ย
อ้าว เปลี่ยนโชเฟอร์
เอานะ
เปลี่ยนโชเฟอร์
เปลี่ยนโชเฟอร์ครับเปลี่ยนโชเฟอร์ครับ
อยากได้หมวกต้องซื้อสามนะไอชิดไอชิดทีละขวดไม่ได้
สามขวดอาชิต อยู่ข้างบ้านอ่ะ
เดี๋ยวแล้ว
ว่าไงครับว่าไงครับ
ตัวแทนเขาซื้อไปสองร้อยแล้วอะทำไงอะ
โชเฟอร์ครับโชเฟอร์ครับเปลี่ยนโชเฟอร์ใหม่
แทนมันไม่อยู่ในช่วงโปร
ป้าเห็นป้ายยัง
โชเฟอร์เข้าห้องน้ำครับ
ป้าเห็นป้ายตัวเองยัง
ฮะ
ฝากช่องไว้ครับช่องค่อยบอกเจ้าแล้วครับฝากไว้ครับค่อย
เห็นป้ายยังเห็นแล้ว
นี่นะบรรยากาศล่าสุดนะครับ
บอก
บรรยากาศล่าสุด
เพื่อนเขา
ป้า ป้าลงมากินข้าวก่อนไหม
ฮะ
ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง
มันเอามาให้มัน
ป้ามีข้าวเหนียวห่อมาด้วยนะ
เนี่ยเนี่ยเขาเขากำลังอีปูสาดพี่พี่ใหญ่ไหมพี่ละ
นั่นนะคนนี้สมตำไก่ย่าง เพิ่นสิปูสาดกินนะเพิ่น
กำลังสิปูสากินอยู่นี่บอก
เออ กินข้าวกว้างให้เขาไป
ป้ามีกระติ้มเข่ามาได้ยาย
เอามาโฮมมาโฮมมาโฮม
นะ อันนี้ก็รวมตัวกันก่อนนะครับผมเนาะ
คุยงานคุยงานกันเนาะ
คุยงานครับผม
นี่ครับบรรยากาศล่าสุด เดี๋ยวเราเช็คเช็ครถเรานะครับ
รถนะครับ
ยางก็ถือว่าโอเคเนาะยาง ยางยังวิ่งดีนะครับหลังจากเติมลมเข้าไป
นั่นน่ะใครบ้านนอกถึงไหนแล้ว
อะไรนะ
ถามเพื่อนก่อนนะ
ผมนอกอยู่ไหนแล้วไม่รู้
ถามถามถามจะกินข้าวก่อน
กินข้าวกันกินข้าวกัน
กินข้าวก่อนเดี๋ยวพวกเรามีเวลากินนะ
ครับ น่าลุงปูสาดตรงนู้นละ
ครับรออยู่แล้วนะครับ
ไปกินที่ร้านอ่ะ กินที่ร้านอ่ะ
อ๋อจะกินร้านเลยเนาะ
แล้วคือก็
ใคร ใครบ้านนอกถึงไหนแล้วนี่
แล้วก็อ่าต่อกันยางอยู่ครับต่อกันยางอยู่
กินข้าวไหมครับ
อ่ากินข้าวนะไปกินข้าว
นั่นน่ะของที่ FC เขาเอามาน่ะในรถอ่ะ
เรา
รถ FC ก็สูงอยู่เนาะเดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันเพราะว่าเห็นเตรียมเสื้อมาสองตัวเนาะลุงยิมมี่
ก็รวมตัวกันเราก็จะลุย
เสื้อเขาเนาะ
ให้ตัวหนึ่ง
อ๋อตัวหนึ่ง
อ่า
ก็จะเป็นเสื้อทีมนะครับ
มีใครมากับไทยบ้านนอกอ่ะ
เสื้อตัวละสองร้อย
ฮะ
มีแมงกะบี้
ผมรับผิดชอบไปแล้ว
อันนี้บี้โทรหาแมงบี้เลยไทยบ้านนอกไปรับสาย
ได้ได้
โทษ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 
อ่าได้ได้ได้แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะ
นี่นะครับ รวมกำลังรวมพลนะครับ รวมพลอยู่ตอนนี้ เพื่อที่จะรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็จะเดินทางไปพร้อมกันเลย
ได้แล้วครับทานอาหารก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางไป
ไปเป็นขบวนเลยเนาะ
ขบวนครับ ให้ทุกท่านเปิดไฟพามานะครับ เพราะว่าอ่าทางทางอำเภอได้รู้ว่าเรามาถึงแล้ว
ในเมืองละ
ใช่ใช่เปิดหมากเลยเด้อจริงๆอยากให้เปิดนะ
เปิดหมากเลยนะครับเพื่อความปลอดภัย
โอเค
ใช่ครับ ทุกคันเลย
ให้ เปิดเป็นเป็นระยะ
ใช่ครับ จะได้รู้ว่ามาด้วยกัน
โอเคนะครับในบรรยากาศล่าสุดนะ
ผู้ใหญ่กินข้าวก่อนเนาะ
ปลอดใจแล้วขนาด
นี่เราทานบ้านนอกครับ เต่ากัดยางอยู่ครับตัวนี้ครับ
โทรด่วนครับ ลุงพลโทรด่วน
มีสองคันเขาอยู่สองคันฮะ
อ่า โทรด่วนเลยครับ
โทรด่วนโทรด่วน
บอจะได้ปะจะมี location มาอยู่บ่
ห้าเก้าสี่สองครับ ใช่ครับผม
มีคนแชร์ location ให้เจ้าอยู่บ่ ใครใครส่ง location แชร์ location ให้ไทยบ้านนอกหน่อย
รถน้ำครับรถน้ำ
ไอ้ไอ้คิดส่งโลให้หน่อย
อ่าอาทิตย์อาทิตย์
เจ้าเจ้าวิ่งเท่าไหร่รถอ่ะ
น้ำของเรานะครับพี่น้องเนาะ
จะวิ่งใช้ความเร็วเท่าไหร่
ควรนะครับ
แปดพันลงอีก
ส่งโลส่งโลหน่อยนะ
แม่พันลงห้างแม่ไปแม่
อาทิตย์ส่งโลหน่อย
ส่งแม่ส่งแม่
เอาหนีเลยนะเนี่ยโอ้ปูสาดใส่เลยนะครับ สุดยอดมาก
มีคนถามหาผมใครเนาะ
เดี๋ยวลุงลุงโทรตามไทยบ้านนอกอยู่ครับ
อุ้ยอะไรนี่ เม่งงเม่งบ่
นี่ครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ บรรยากาศล่าสุดเนี่ยปูสาดใส่เลยนะครับ
ไปจ่าเอ็มไปกิน
ครับแม่ครับ
อาบแล้วอั่นย้ายไปอยู่พุ่นเตีย
แม่นไปแม่ห้องสอนครับ
ได้บ่ได้มา โอ้ยเนาะบ่ค่อยเห็นเล่าลง
ครับ
คลิปปานใด
จะเอฟมา
ครับผมครับ
พ่อมาต่อยไปไหน
นี่ครับ บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ บรรยากาศเรา
นะครับพี่น้อง
ใส่ข้างหน้าปั๊มน้ำมันเลยนะครับ
เอาจะเปลี่ยนเสื้อได้เลยนะ โอ้ โอ้กับข้าวของเรานะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ
โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ